เมนู Parameter Select เข้าไป Complete List กด Select เข้าไป ก็จะมี Parameter Group ต่างๆ อย่างเช่น Group ศูนย์หนึ่ง เซตค่า Rated Motor Group ศูนย์สอง เซตการ Start และ Stop ของตัว Soft Start Group ศูนย์สาม คือกรุ๊ป Limit คือการ limit ช่วง Start ของการ Start Motor หรือการ Start Soft Start Group ศูนย์สี่ Kick Start นะครับ กรุ๊ปหลักๆที่ที่ต้องเซตนะครับ ก็คือ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็กรุ๊ปอ่ากรุ๊ปสิบนะครับผม กรุ๊ปสิบเราก็จะเซตพวก ไอ โอ นะครับผม เราอยากให้ อ่า ไอ เอ็น ไอ เอ็น โอ หนึ่ง เป็นอะไรครับ เป็น reset เป็นอะไรอย่างนี้กองกด edit เข้าไปแก้ไขนะครับ เป็น reset เป็น run enable อะไรประมาณนี้ แล้วก็ฟังก์ชัน เค สี่ เค ห้า เค หก นะครับ ก็คือตัวรีเลย์ของตัว soft start นะครับ สามารถเข้ามาแก้ได้นะครับ กรุ๊ป กรุ๊ปหนึ่งศูนย์นะครับ แล้วก็กรุ๊ปสิบสามนะครับ protection list หนึ่งนะครับผม ก็มาเซตตัว อี โอ แอล mode นะครับ ปกติมันจะเป็น normal อยู่นะครับผม ก็ดูตามลักษณะของตัวมอเตอร์นะครับ ว่าเอาไปสตาร์ทโหลดประเภทอะไรนะครับ ในนี้เราก็จะไปสตาร์ทโหลดประเภท Air Com นะฮะ Air Compressor นะครับผม ส่วน Protection List สอง นะครับ ก็จะมีพวก Current Underload Level อะไรประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ที่หน้างานว่าจะต้องการที่จะต้องการตั้งหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ Protection List สาม นะครับ ก็เป็นประเภทของตัว Over Voltage นะครับ ตัวนี้ก็ถูกตั้งไว้อยู่ ตัวนี้ถ้าใครจะเปิดใช้ก็มาตรงคำว่า on นะครับ edit นะฮะ อยากจะเซตเป็นอะไรนะครับ ก็เซตเอาได้เลยนะครับผม